Mission To The Moon Podcast brought to you by Sasi Mousse Mellow Foundation Powder สวยเร็ว ปิดเนียน คุมมันนาน
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mission To The Moon Podcast นะครับคุณอยู่กับเราเป็นฐานุสาหะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องของ creativity นะฮะ หลายคนคงเคยรู้สึกว่าในวันแต่ละวันเนี่ยเรามีของที่ต้องทำเยอะมากเลยนะฮะทั้งเรื่องการบริหารจัดการเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องความสัมพันธ์กับคนอื่นนะครับทำให้หลายๆครั้งเนี่ยเรามัวแต่ยุ่งและกังวลกับเรื่องที่ยังทำไม่เสร็จ หรือเรื่องที่ยังไม่ได้ทำ นะฮะบางครั้งเนี่ยทำเรื่องนึงอยู่เช่นนั่งประชุมอยู่ก็อาจจะคิดถึงเรื่องงานอีกเรื่องนึงที่ค้างอยู่นะครับบางทีอยู่บ้านก็กลับไปคิดถึงเรื่องที่ประชุมอยู่เมื่อกี้อะไรอย่างนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับ จนสุดท้ายในสมองเราก็ไม่มีเวลา ว่างพอที่จะ คิดหรือว่าตกผลึก ในเชิงของความคิดสร้างสรรค์นะฮะ กลายเป็นว่าการทำงานหลายๆอย่างไปพร้อมๆกันความเครียดที่ต้องคิดนู่นคิดนี่ตลอดเวลาเนี่ย มันเลยทำให้เราเนี่ยเหมือนกับหาพลังในการทำ creativity ไม่ได้นะครับ หากเราลองบริหารชีวิตจัดระเบียบงานและความคิดใหม่ สมองของเราก็จะปลอดโปร่งและมีที่ว่างให้กับไอเดียสร้างสรรค์นะครับ เราจะสามารถทำงานที่เป็นงานแบบเจ๋งๆออกมาได้แทนที่จะเป็นงานที่วุ่นวายเต็มไปหมดเลยแต่ว่าไม่มีประสิทธิภาพนะฮะ เคยมีคำพูดอยู่คำหนึ่งนะครับ ที่บอกว่า your mind is for having ideas not holding them นะ เป็นคำพูดที่น่าสนใจมากนะครับและยิ่งในสถานการณ์วิกฤตแบบนี้เราต้องล้มแล้วลุกให้ไวดังนั้นเราจึงต้องพยายามสร้างความ productive ไป พร้อมๆกับสร้างความ creative ให้ได้ เดวิด อัลเลนผู้เชี่ยวชาญที่ได้รับการยอมรับในระดับโลกในเรื่องของความ productivity และเป็นผู้อยู่เบื้องหลังในการให้คำปรึกษาและโคชชิ่งผู้บริหารในอเมริกา รวมถึงประเทศอื่นๆได้พูดถึงวิธีที่จะช่วยให้เรา productive พร้อมๆกับเพิ่มความ creative โดยมีแนวคิดที่สำคัญคือ five clear steps that apply order to chaos หรือก็คือห้า step ที่จะช่วยลดความยุ่งเหยิงซึ่งเป็นพื้นฐานที่ทำให้เรา productive แล้วใช้กำลังสมองไปกับเรื่องของความคิดสร้างสรรค์ ข้อที่หนึ่งนะครับ capture หรือว่ารวบรวมข้อมูลที่เข้ามาในแต่ละวันด้วยการจด ลองคิดตามว่าในหนึ่งวันเราได้รับข้อมูลเข้ามามากมายมหาศาล ข้อมูลจาก Talking Business มีบทความอันหนึ่งชื่อว่า The Concept of Brain Management ระบุว่าแต่ละวันคนเรารับรู้ ข้อมูลมากเท่ากับหนังสือพิมพ์ถึงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่เล่มเลยนะครับ สิ่งที่ตามมาก็คือว่าสมองของเรามันก็จะคอยเตือนเรื่องนั้นเรื่องนี้อยู่ตลอดเวลาเกิดเป็น internal distraction เหมือนกับลิงในหัวเนี่ยนะฮะทำให้เราแวบไปแวบมาอยู่ตลอดเวลา ขณะที่เรากำลังฟังพอดแคสต์ตอนนี้อยู่ เราก็กำลังคิดแวบไปว่า งานของลูกค้าที่สั่งมาเนี่ยเราส่งไปหรือยังนะครับ หรืออะไรต่างๆอีกมากมาย ซึ่งคนเราสามารถเกิด distraction แบบนี้ได้เนี่ยเป็นหลายร้อยครั้งต่อวันอาจจะถึงห้าร้อยครั้งต่อวันก็ได้ ส่งผลให้สิ่งที่เราโฟกัสเนี่ยตรงหน้าเนี่ยมันไม่ได้ถูกโฟกัสจริงๆ ดังนั้นวิธีการที่จะช่วยเรื่องนี้ก็คืออย่าใช้แค่สมองจำว่าต้องทำอะไรบ้าง แต่ต้องจดบันทึกโดยการรวบรวมความคิดของเราเพื่อไม่ให้หลงลืม เราต้องมีเครื่องมือในการช่วยการ capture เช่น แอปพลิเคชัน Notability อันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่ผมใช้อยู่นะครับ โดยเฉพาะในช่วงนี้เนี่ยที่สถานการณ์วิกฤตทำให้เราต้องทำงานที่มันมีความเปลี่ยนแปลงสูงกว่าปกติ มีข้อมูลใหม่เข้ามามาก นะฮะเรายิ่งต้องมีเครื่องมือในการช่วยจดจำเพื่อให้เราไม่ต้องพะวงไม่ค่อยไม่ไม่ต้องคอยกังวลตลอดเวลาว่ามีงานอะไรที่ยังต้องรับผิดชอบที่ยังทำไม่เสร็จอีกบ้างนะครับซึ่งไอ้ความกังวลพวกนี้นี่แหละก็เป็นจุดเริ่มต้นของความเครียด ข้อที่สอง clarify ข้อนี้คือการคิดหรือว่าตัดสินใจให้ชัดเจนว่าต้องทำอะไรและจะทำอย่างไร ขั้นตอนนี้เราต้องมาตัดสินใจให้ชัดว่าข้อมูลที่เราได้รับมาเราต้องทำอะไรกับมันหรือเปล่า และถ้าต้องทำ เราต้องทำอะไร หรือภาษาอังกฤษเราจะเรียกว่า what's the next action โดยในขั้นตอนนี้เนี่ยเรายังไม่ต้องลงมือทำ แต่คิดให้จบในหัวว่าถ้าเราจะต้องทำ action ต่อไปนี้คืออะไร ยังไม่ต้องทำให้เสร็จในตอนนี้ก็ได้แต่ต้องคิดให้จบว่า ทำแล้วอะไรจะทำอะไรจะไม่ทำ เพราะถ้าเราไม่คิดให้เสร็จให้จบทุกครั้ง เวลาเรากลับมาเห็นอีเมลโน้ตหรืออะไรก็ตามที่เราเคยจดไว้เนี่ยนะครับมันก็จะต้องเริ่มกระบวนการคิดใหม่ว่าสรุปเราต้องทำอะไรนะนะครับ จากนั้นก็เอาสิ่งที่เราจดไว้เนี่ยไป list เพื่อทำขั้นต่อไปที่เราเรียกว่า organize ขั้นที่สาม organize คือการจัดระเบียบจัดกลุ่มนะฮะ ขั้นตอนนี้คือขั้นตอนที่เอา next action ที่เราคิดตัดสินใจเรียบร้อยแล้วในในขั้นของ clarify เนี่ยมาจดไว้ใน list ของงาน เช่นต้องโทรหาใคร อีเมลหาใคร โอนเงินให้ใคร เราจะได้ไม่ต้องกลับมาคิดอีกแล้วว่า จะต้องทำอะไร และพร้อมที่จะลงมือทำในทันที ซึ่ง to do list ของคนส่วนใหญ่มักจะเขียนเป็นคำสั้นๆ หรือเป็น keyword ที่ไม่ได้เรียบเรียงและจัดกลุ่มให้ดี ทำให้เราต้องมานั่งเสียเวลาปวดหัว คิดซ้ำเรียง priority กันซ้ำๆเปลืองพลังงานของสมองนะครับ และคนส่วนใหญ่เวลากลัวลืมนัดก็มักจะ book นัดสำคัญสำคัญ ใน calendar ไว้ แต่จริงๆแล้วเนี่ยงานที่จดในปฏิทินเนี่ยมันเป็นแค่ สามถึงสี่เปอร์เซ็นต์ ของงานทั้งหมดที่เราต้องทำ ชีวิตเราไม่ได้มีแค่งานในออฟฟิศแต่เรายังมีงานส่วนตัวงานที่บ้านครอบครัว ที่เราไม่มีระบบ จดสำหรับเรื่องเหล่านี้นะครับ ทำให้สมองของเราเนี่ยกังวลอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นเราต้องใช้แอปหรือโปรแกรมบางอย่างในการช่วย track หรือเตือนว่ามีงานอะไรบ้างที่ทำเสร็จไปแล้วอะไรที่ควรทำวันนี้หรืออะไร เป็นงานชิ้นต่อไปเราจะได้ไม่ต้องมาพะวงหรือเสียเวลานั่ง list ใหม่ และอาจจัดตามกลุ่มตามบริบท เรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ก็ได้การที่เรามีเครื่องมือในการจัดระบบการทำงานที่ดีจะทำให้เราสามารถเลือกทำงานได้อย่างเหมาะสมเช่นเลือกงานจาก priority เป็นต้น ข้อที่สี่คือ reflect อันนี้เป็นการอัปเดตภาพรวมนะฮะ หรือเราจะเพิ่มไปด้วยมี rethink กับ recalibrate ด้วยนะฮะ list งานต่างๆของเราก็เหมือนกับแผนที่ จี พี เอส ที่จะพาเราไปถึงเป้าหมาย ดังนั้นเราจึงต้องตรวจสอบเช็คอัปเดตภาพรวมบ้างประมาณสัปดาห์ละครั้งหรือเดือนละครั้งเพื่อไม่ให้ จี พี เอส เนี่ยมันเก่าหรือว่าหลงทางกันไป ซึ่งมันจะทำให้เราเสียเวลาเป็นอย่างมาก เมื่อเราเช็คภาพรวมว่าที่ผ่านมามีงานอะไรบ้างเราจะได้เห็นว่างานทั้งหมดที่เราทำนั้น อันกับชีวิตเราหรือไม่เพื่อที่สัปดาห์ต่อไปหรือว่าเดือนต่อไปเราจะได้วางแผนเรื่องต่างๆได้อย่างเหมาะสม ข้อห้าคือ engage ลงมือทำอย่างมั่นใจ เมื่อเรา list งานทั้งหมดเรียบร้อยแล้วเราก็เลือกได้ว่าบ่ายนี้เราจะอยู่ใน สถานที่ที่ไหนจะทำอะไรนะครับด้วยรูปแบบวิธีไหน มันอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกบริบทก็ได้นะครับเช่นถ้าเกิดว่าเรารู้ว่างานเราต้องต้องใช้สมาธิมากๆเนี่ยเราเราเลือกสถานที่ที่มันเสียงดังก็อาจจะไม่ดี นะครับเป็นต้น เมื่อเรามีงานทั้งหมดที่จัดอยู่ในระบบระเบียบเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเลือกโฟกัสได้อย่างเหมาะสมตามบริบทเวลาที่มีและพลังงานของร่างกายพลังงานของสมองก็เป็นเรื่องสำคัญนะครับในตอนนั้นๆด้วย และบางครั้งเราจะเลือกโฟกัสที่งานตรงหน้าหรือเลือกโฟกัสกับคนที่เราอยู่ด้วยได้มากขึ้น หรือเวลาที่เราอยากจะหยุดพักเราก็สามารถทำได้เพราะเราได้เลือกใน plan ไปแล้วว่าอะไรเป็นสิ่งที่ควรทำ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการพักผ่อนนะฮะเพราะการได้พักจริงๆก็เป็นการชาร์จพลัง ให้กลับมาทำงานได้ดีมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำการลงมือทำอย่างถูกที่ถูกเวลาและเหมาะสมกับพลังงานนั้นแน่นอนว่ามีผลต่อ productivity และ creativity อย่างมาก ถ้าทำตามห้าขั้นตอนนี้ เราจะมีระบบในการจัดการเรื่องการทำงานมากขึ้นสามารถจัดระเบียบสิ่งที่ต้องทำเป็นหมวดหมู่ทั้งเรื่องงานเรื่องส่วนตัวเรื่องต่างๆเหมือนกับเมนูอาหารที่ครบสมบูรณ์อยู่ตรงหน้า ไม่ใช่มีบางส่วนใน list บางส่วนในสมองทำให้หลงหลงลืมๆหรือคอยกังวลอยู่สมองก็อ่อนล้าโดยไม่จำเป็น ผลลัพธ์ของงานก็ทำได้ไม่ดีด้วยนะครับ และที่สำคัญนะครับ เมื่อมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น เราจะสามารถลำดับความสำคัญใหม่ได้อย่างรวดเร็ว อันนี้เรายังสามารถรับมือแล้วก็ปรับตัวกับการเปลี่ยนแปลงได้เสมอด้วยนะครับ เมื่อเราสามารถจัดการตัวเองได้ดี เราก็สามารถมองเห็นโอกาสรวมถึงช่องโหว่ ของปัญหาต่างๆ เพื่อจัดการมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ และ getting things done เนี่ยเป็นกระบวนการสำคัญที่จะมาช่วยให้เราจัดระเบียบความคิดได้ดียิ่งขึ้นนะครับ เป็นหนึ่งในคอร์สที่มีทั้งไลฟ์ออนไลน์และมี classroom โดยจะมาช่วยจัดการระเบียบงาน และชีวิตที่วุ่นวายเพื่อเราสามารถเหลือพื้นที่ของสมองไปโฟกัสกับสิ่งที่สำคัญได้นะครับ รวมถึงมีการ coaching แบบ one on one ด้วย หากใครสนใจนะฮะสามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท productive plus dot net นะฮะ ผมสะกดให้อีกทีหนึ่งนะครับ P R O D U C T I V E P L U S dot N E T productive plus dot net นะฮะ และแน่นอนนะครับ ท่านสามารถกดเข้าไปดูลิงก์ในแคปชั่นของพอดแคสต์ในตอนนี้ได้ สุดท้ายนี้อยากสรุปสั้นๆว่าเมื่อเรา ไม่มีระบบการจัดการที่ดีนะฮะ สมองจะมัวแต่กังวลเรื่องนู้นเรื่องนี้ แล้วก็เครียดทำให้เราไม่สามารถใช้สมองได้อย่างเต็มประสิทธิภาพ โดยเฉพาะในโลกปัจจุบันนี้นะฮะ การที่เราใช้สมองได้อย่างเต็มประสิทธิภาพสามารถทำให้เราทำงานได้อย่างมี productivity ด้วย ในขณะเดียวกันก็สามารถใส่ creativity เข้าไปในงานได้ด้วย ขอบคุณที่ติดตาม Mission To The Moon Podcast นะครับ สวัสดีครับ
Mission To The Moon Podcast Presented by แป้งพัฟศศิมูสเมลโล่